นี่มียกพื้นก่อน ยกพื้นก่อนนะนี่ยกพื้น ยกพื้น นี่ยกพื้น ต้องยกพื้นก่อน ฮะ ยกพื้นก่อนแล้วก็ ทำไงต่อไม่รู้ อันนี้ เพราะว่ามาตอนไม่ยกพื้น อันนั้นไม่ทัน อันที่สองไม่ทัน ทันอันแรก นี่ก็จะยกพื้นอย่างนี้ไปก่อน หนึ่งอัน นี่ ยกพื้นไว้ ยกพื้นไว้ ได้แล้วเราพอ นี่ยกพื้นเสร็จแล้ว ก็วน นี่ดูการวน
ครับ ยาวนี่คือ ยาวยาวต่อ ยาว